แต่ว่าบ่แม่นจอนฟ้อนแหม
โอ้ห่วงเป็นยังเหรอ
จักมันสิเป็นหยัง
บ่เห็นอมปู
คิดบ่ออกคือกัน
ผม
แต่ว่าเห็นเบอร์โทรมาเมื่อวานนี่ล่ะ
ครับผมโทรหาปูอยู่ แต่ว่า ยามขึ้นโทรมาบ่ได้รับครับบ่ได้สะดวก <laughs> โอ้ มา
เอามี
เป็นจังไดปู
อยู่สี่ชุด
ปูได้เป็นนั่งเอาว่างวดนี่ปู
บ่ได้ไป
เอาเป็นไหน
มัน บ่ได้ไปนี่แหล้วมันหนาวโพด
โอ้มันหนาวบ่ได้ไปนั่งเอาน้ำพุน้ำหยังเนาะปูเนาะ
โยมก็ขี้คร้านคือกัน
โอ้
อ๋อ
ฮ้อนห่มผ้าห่มดีกว่าติ
กำลังอยู่หน้างานอยู่เดี๋ยวนี้
โอ
โอ้ค้รับผม
ปูไป
อ่ะ
กุดบ่
ฮอดเครื่องระบบปูเฮ็ดอ่ะ
กำลังตั้งเสาขึ้น
โอ
โอ้
ค้รับ
เสาต่อเสาต่อ
อืม
ครับผม
เออ
เอางวดที่ผ่านมา
เอองวดที่ผ่านมาไหนปู
งวดที่ผ่านมาเขา90น่ะ
โอ้9009พี่น้อง โอ้เสียงลมครับ
เออเสียงลมแห้งบ่ปู
ฮะ
เสียงลมครับ งวดที่ผ่านมาเข้า9009เนาะปูเนาะ
อัน
เอาสำหรับ พระ ธุดงค์สายป่า
งวดนี้ก็มีอยู่ สี่คู่ คือเก่าล่ะ
โอ้ สี่ชุด
ทางล่างมีอยู่สาม คู่
โอ้
ปูอยู่วัดเฮ็ดหยังก็ปู
กุฏิ
โอ้สร้างกุฏิ
ที่ให้พระอยู่
แม่น เฮ็ดซอยเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ครับผมไปแล้ว
ซอยอาจารย์เพิ่น
อ๋อ เอา พี่น้องเนาะมาติดตาม เลขแนวทางครับ
ครับ
มันได้มือเลขออกเลยไหม
เฮ้
มันได้มือเลขออกแล้ว ลงวัดวงนึงเนี่ย
โอ้ครับเป็นเลขที่ไปนั่งเอาบ่ปู
บ่มันเข้าอีกล็อกนึงอ่ะ
โอ
โอ้้ ห่วย โอ้สุดท้ายมันจะบ่ไหวแล้วปูน้ำบ่ทันแล้ว
ไปโทรไปอีกไหมก็ยันหลายตัวไปเลยไหม
ครับผม
อันของปูก็มีอะไรล่ะอัน ยังเอา607บ่
มันก็ขึ้นก็ลงก็กลับไปกลับมามันก็ได้อยู่น่ะ
ครับผม
ข้าเจ้าก็ได้อยู่
โอ้ ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้กันเนาะปู่เนาะ
ได้อยู่ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็คือว่าล่ะ
งวดก่อนหน้านั้นก็21
แม่น
หรือว่าเขา โอ้
21มันบ่ได้กลับเลยเด้
ครับผม ตรงๆเลย
งวดนี้ก็เอาเตรียมปากการวด
ครับผม โอ้
เข้าน้ำเพิ่นอยู่
ครับผม
เดี๋ยวมันจะได้เรื่อยอีกไหม
เออ
นี่162
162
162แล้วก็061
โอ้
061
ตัวเก่าตัวนี้เนาะ
603
โอ้มีแต่สามตัว
แล้วก็541
620
541
พวกนี้จับหลักร้อยใส่ให้น้ำ
ครับ
บานี้สองตัวล่างบานี้ สองตัวล่างมี64
64
83
83
05
05
มีเท่านี้แล้วงวดนี้
อืม
เดี๋ยวฮอดมอเมื่อที่โทรไปอีกอยู่เด้อ
ครับผม
อืม
อันสามตัวนี่ปูเน้นตัวใดปู
สามตัวนี่ เน้น เอา841
เอา มาใส่ปู841
เอา
มีแต่
ข่อยว่ามันตัวไหนหรอพวกนั้นเนี่ย
541ตัวปู
มี541ครับ
อ๋อ541
อ่า
541กับอัน162
โอ้
162
ตัวเก่านี่เต้
กับ03นี่ละ
ครับผม ล่างได้ปู
ล่าง64 6 64กับอัน05
64 05 83ตกกันเนาะปูเนาะ
อ่า
แอนตรงนั้นตัวกันเบิด
ครับ
อืม
ทางเที่ยกับพวกนี้เรียกเขาตัวกันกับนี่
ครับ
ครับผมโอ้ก็บ่หลายหางดอกปูเนาะแต่
ถ้าแม่นเป็นเลขกันสองตัว จับหลักร้อยให้ซื่อๆอันนี้ไปพิจารณาเบิ่งเอา
อื
ครับ
ม อืม โอ
อืม้
อันนี้สูตรล้วนๆ
สูตรล้วนๆ
บ่มีตัวอื่นไม่จำ
ครับผม
ครับผม
ตัวนี้สูตรล้วนๆเลขนั่งเอาเนี่ยมันหนาวไปนั่งบ่ได้ติปัว
นั่งเงินโยมเขาก็ขั้นคือกันเนี่ย
เออ
เออ
อยู่ไกล อยู่ไกลเขาก็ บ่ได้มา ครับ
ครับ
ครับผม ฝันกับบ่ฝันบ่ปู่อยู่หันกับนอนอยู่หันบ่ฝันบ่
ฝันอยู่แต่ว่าฝันคือจังหันไปยิงหนูเนี่ยแต่ว่าได้มันบ่แม่นหนู
หือ
ได้ผู้ละตัวว่าซั่น
โอ้
ได้ผู้ละตัวคือจังหน้าจอนฟันแต่ว่าบ่แม่นจอนฟันเนี่ย
โอ้
ได้ผู้ละตัวว่าซั่น
อ่ะ
อืม
ไปนำกันนั่นน่ะ
ครับผม
ถือปืนผู้ละกระบอก
เออ
ถือปืนคนละบอก ได้คนละตัว
ได้ผู้ละตัว
จัดฟันวัติปู
แต่ว่าหน้ามันนั่นคือกับจอนฟันนี่แหละแต่ว่าบ่แม่นจอนฟันเนี่ย
โอ้โหเป็นยังเหรอ
จักมันสิเป็นหยัง
บ่เห็นอมปัว
คิดบ่ออกคือกัน
เออ
โอ้ไปนำกันหลายๆคนได้คนละตัว
แม่น
ไปยิงได้มันบ่ปู
ไปยิงได้ ตอนไปนี่คือจังขึ้นไป มันเป็นโน่นแน่จังหน่อย
ครับ อ่ะ
ก็ว่ามันนั่น แต่ว่ามีผู้ไปนำน่ะมีอยู่3คน
อืม
โอ้ไปด้วยกัน
สี่กับกระขวาง
อ่า อ่า
ก็เลยว่าเอ้า ซุ่มได้เนี่ยมันมีอยู่4ขา ได้ผู้ละตัวมันสิบ่แม่น41ซะบ่สนุก
โอ
โอ้ครับผม
้
บ่แม่น41ก็6 6 4บ่สนุก
อืม เอาผู้ชายติ
นั่น
น้ำหาน้ำหกว่ะ
เพราะว่าเขากับเลขสูตรปูพอดีวันนี้
อ่ะ
แต่ว่าถ้าแม่นนั่น ตีใส่ปืนก็สิเป็น8ล่ะแต่ว่าตีเอาแค่2ตัวนะ
ครับผม
ครับผม
มัน
อืม
แนวใดมันก็สิบ่แน่นอนนั่นน่ะ
ครับ
อ่า อืม
ก็ง่ายๆคันสองตัวบนนี้เน้น41บ่ปู
อันนี้มันเป็น แม่น
อ่า
อืม
41 62แล้วก็03
โอ
โอ้้410263
ครับผม
อืม
อืม
ตัวล่าง64กับ05
อืม อืม
เอา มีซ้ำนี่ละ
4 1
ครับ
6 2
อืม
0 3
ไอ้ที่พิจารณาเบิ่งเอานี่มันเป็นแนวทางซื้อ
ครับผม
ครับผม
อืม
อืม
สองตัว
ไอ้ผู้ใด ก็จะเฝ้าว่ากันเด้อ
ครับผม
ครับผม
ก็ได้
อืม
แต่ว่าขอให้ โชค ให้รวยเหมือนทุกคนนั่นล่ะ
โอ้ลมแห้งครับ
โอ้ดูผีล่มแห้งปู
อ่า
ลมแห้งคือกันอยู่นี่ก็ได้
อืม
โอ้ นี่แหละเพิ่นว่า
นั่งหาหม่องบังซื่อๆนี่
ครับ หนาวล่มห่มผ้านี่แม่นอีหลีเด้เนาะ
<laughs> เอาสั่นพ่อแม่พี่น้อง
บ่มีผ้าห่มห่มนี่แล้ว
FC ครับผมเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับนี่แหละเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เจริญพรหมดสุขุสุคนอายุวันนะสุขังพลังเด้อ
ครับสาธุสาธุ ครับผม
ครับผม
สุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุครับ
ครับผมโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ครับ
อ่า
FC ครับผม นะแนวทาง ของปู่สายป่า
อ่า
ปู่วัดป่าติ
อืมจานวัดสายป่า
สายป่านะครับเนาะพระวัดสายป่าครับพี่เชื่อผม
อ่า ไปทุดงไปเรื่อยๆ
ครับผม
ทุดงไปเรื่อย
เห็นมองได้สร้างก็สร้างไปหัน
เออครับผมไปสร้างน้ำเพิ่น
ครับผม
เพิ่นว่า
แคปหน้าจอไว้ครับโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
เอาสำหรับพี่น้องเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุ